สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะ วันนี้เราพบกันในวิชาประวัติศาสตร์นะคะสำหรับวันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของคนในชุมชนในด้านต่างๆนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูจุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ ข้อที่ 1 บอกถึงการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของคนในชุมชนในด้านต่างๆได้ ข้อที่ 2 เรียนรู้วิถีชีวิตของคนในชุมชน และถ่ายทอดออกมาเป็นรูปถ่ายได้ ข้อที่ 3 มีความใฝ่เรียนรู้และมีความรับผิดชอบต่อตนเองนะคะ ต่อไปนะคะนักเรียนเราจะมาดูเนื้อหานะคะ เนื้อหาสาระในเรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะ ข้อ 1 การเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของคนในชุมชนนะคะ ความเจริญก้าวหน้าทางเทคโนโลยีและเศรษฐกิจ รวมทั้งการรับวัฒนธรรมจากที่อื่นในปัจจุบันทำให้วิถีชีวิตของคนในชุมชนเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปจากอดีตมาก ถ้าเราต้องการทราบว่าในชุมชนที่เราอาศัยอยู่ มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง เราสามารถสืบค้นข้อมูลอย่างง่ายได้จากการสอบถามพ่อแม่ผู้ปกครองนะคะ หรือผู้รู้ในชุมชนของเรานะคะ วิถีชีวิตคืออะไรนะคะ วิถีชีวิตหมายถึงลักษณะการดำเนินชีวิตนะคะ วิถีชีวิตของคนในชุมชนปัจจุบันน่ะเปลี่ยนแปลงไปจากอดีตที่เคยเป็นมากมายเลยนะคะ สมัยก่อนเนี้ยชีวิตนะคะมีความเรียบง่ายนะคะ แต่ปัจจุบันเนี่ยผู้คนจะพึ่งพาเทคโนโลยีนะคะ เหมือนที่เราเรียนออนไลน์กันอยู่ทุกวันนี้เราก็พึ่งพาเทคโนโลยีเหมือนกันนะคะตอนนี้เรามาดูนะคะข้อ 1.1 นะการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของคนในชุมชนในด้านต่างๆนะคะ ข้อที่1นะคะการสร้างที่อยู่อาศัยนะคะในสมัยก่อนคนในชุมชนเนี่ยมักสร้างที่อยู่อาศัยโดยวัสดุธรรมชาตินะคะ เช่นมุงหลังคาด้วยจากแฝกหรือใบตองตึงนะคะ เสาบ้านนะคะและตัวบ้านก็ทำด้วยไม้หรือไม้ไผ่นะคะ ต่อมานะคะ การสร้างตัวบ้านนะคะ สร้างด้วยไม้จริงนะคะ หลังคาก็มุงด้วยสังกะสีนะคะ หรือมุงด้วยกระเบื้องนะคะ ปัจจุบันนะคะ นิยมสร้างบ้านตึกนะคะ ลักษณะก็เปลี่ยนจากบ้านทรงไทยไปเป็นบ้านแบบตะวันตกนะคะ ข้อที่2นะคะ การแต่งกายนะคะ ในสมัยก่อนคนในชุมชนเนี่ยทอผ้าเอง แล้วก็นำมาตัดเย็บเป็นเครื่องแต่งกายนะคะ ทอเองเย็บเองนะคะ สมัยก่อนนะคะนักเรียน ต่อมานะคะ มีการสร้างโรงงานทอผ้า โรงงานตัดเย็บเสื้อผ้านะคะ สั่งเสื้อผ้าจากต่างประเทศนะคะ เข้ามาจำหน่ายนะคะ ผู้คนจึงหันไปซื้อเสื้อผ้าสำเร็จรูปกันมากนะคะ การแต่งกายชุดไทยนะคะ จะแต่งในบางโอกาสเท่านั้นนะคะ เช่นแต่งไปทำบุญตักบาตร เทศกาลสงกรานต์ หรือวันขึ้นปีใหม่นะคะ หรือวันสำคัญทางศาสนานะคะ โดยทั่วไปแล้วนะคะ จะนิยมแต่งกายแบบชาวตะวันตกนะคะ เหมือนในภาพที่นักเรียนเห็นนะคะ เป็นการแต่งกายแบบชาวตะวันตกนะคะ ที่นักเรียนจะคุ้นตานะคะ แล้วก็เห็นกันบ่อยมากนะคะ ข้อที่ 3 การประกอบอาชีพนะคะ สมัยก่อนนะคะ อาชีพหลักของคนในชุมชนก็คือการเกษตรนะคะ เช่น ทำนา ทำไร่ ทำสวนนะคะ ต่อมานะคะ บ้านเมืองเจริญขึ้น มีการนำเอาเทคโนโลยีใหม่เข้ามาใช้ ทำให้เกิดอาชีพใหม่ๆขึ้นนะคะ เช่น เป็นวิศวกรนะคะ เป็นทนายความ เป็นลูกจ้างในโรงงาน หรือว่าเป็นช่างเสริมสวยนะคะ คำว่าลูกจ้างนะคะนักเรียน ลูกจ้างหมายถึงบุคคลที่ตกลงทำงานให้แก่นายจ้างนะคะ โดยรับค่าตอบแทนเป็นค่าจ้าง ไม่ว่าจะเป็นผู้รับจ้างด้วยตนเองหรือไม่ก็ตาม และหมายความรวมถึงลูกจ้างประจำ ลูกจ้างชั่วคราว ลูกจ้างทดลองงาน ลูกจ้างฝึกงาน แต่ไม่รวมถึงลูกจ้างที่ทำงานบ้าน อันไม่เกี่ยวกับการดำเนินธุรกิจของนายจ้างนะคะ ทีนี้นักเรียนมาดูคำถามทบทวนนะคะ ถามว่าที่อยู่อาศัยของคนในสมัยก่อนมีลักษณะอย่างไรนะคะ เอาช่วยกันตอบนะคะลูกนะ ในสมัยก่อนเนี่ยคนในชุมชนมักสร้างที่อยู่อาศัย โดยใช้วัสดุจากธรรมชาตินะคะ เช่น เสาบ้านและตัวบ้านทำด้วยไม้หรือไม้ไผ่ มุงหลังคาด้วยจากหรือแฝกและก็ใบตองตรึงนะคะ ตอนนี้เรามาสรุปความรู้กันนะคะนักเรียน การเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของคนในชุมชนในด้านต่างๆนะคะ การสร้างที่อยู่อาศัยนะคะ สมัยก่อนคนในชุมชนมักสร้างที่อยู่อาศัยโดยใช้วัสดุธรรมชาติ ต่อมาสร้างตัวบ้านด้วยไม้จริงนะคะ หลังคามุงด้วยสังกะสีหรือมุงด้วยกระเบื้องนะคะ ปัจจุบันนิยมสร้างบ้านตึก ลักษณะก็เปลี่ยนจากบ้านทรงไทยเป็นแบบบ้านตะวันตกนะคะ ต่อมาการแต่งกายนะคะ การแต่งกายในสมัยก่อนเนี่ยคนในชุมชนนะทอผ้าเอง แล้วนำมาตัดเย็บเป็นเครื่องแต่งกาย ต่อมามีการสร้างโรงทอผ้า โรงงานตัดเย็บเสื้อผ้านะคะ มีการสั่งเสื้อผ้ามาจากต่างประเทศเข้ามาจำหน่ายในเมืองไทยนะคะ ผู้คนก็หันไปใช้เสื้อผ้าสำเร็จรูปกันมาก การแต่งกายชุดไทยจะแต่งในบางโอกาสเท่านั้น โดยทั่วไปจะนิยมแต่งกายแบบชาวตะวันตกนะคะ ต่อไปเรื่องของการประกอบอาชีพ สมัยก่อนนะคะ อาชีพหลักของคนในชุมชนก็คือการเกษตร ต่อมาบ้านเมืองเจริญขึ้นนะคะ มีการนำเอาเทคโนโลยีใหม่เข้ามาใช้ทำให้เกิดอาชีพใหม่ๆขึ้น เช่น ลูกจ้างโรงงาน ผู้ประกาศข่าว ช่างตัดผม ช่างเสริมสวย วิศวกร ทนายความ หรือพนักงานธนาคารเป็นต้นนะคะ คราวนี้นะคะ เดี๋ยวนักเรียนมาดูนะคะ การมอบหมายงานนะคะ การมอบหมายงานครูให้นักเรียนถ่ายรูปขณะอยู่ในชุมชนของนักเรียนมา1รูปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบ้านเช่า อพาร์ตเมนต์ คอนโดนะคะ มีบริเวณบ้าน มีสวนสาธารณะหรือตลาดก็ได้นะคะ ส่งในไลน์กลุ่มของห้องของตนเองนะคะสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้นะคะ วันนี้เป็นงานง่ายๆนะคะ ไม่ยุ่งยากเลยนะคะนักเรียนนะครูขอให้นักเรียนทำกันทุกคนตั้งใจทำแล้วส่งรูปมาให้คุณครูดูนะคะ คุณครูรออยู่นะคะ สวัสดีค่ะ